เอ้าเขาก็ต้องอยู่บัดแงนไปแงน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องนันนี่ JO1 Official นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นันนี่อยู่ใส่อยู่บ้านป๋าอำนาจค่ะ กลับมาเจอนะคะ แม่พวงกับ
ใส่เสื้อ
นางเอกน้อยของเรานะคะฝรั่งหน่อยน้องโซเฟียนั่นเองนะคะ
ช่างเฉพาะกิจนะ
แม่พวงบอกว่ารักกันดีหยุมหัวกันทุกวันนะคะ ช่างแต่งหน้าที่ค่าตัวแพงที่สุด
แม่เอาเป็นแบบว่า
มันแต่งไม่ยากนะแต่งเด็กอ่ะเพราะเรารู้ว่าหน้าเด็กเขาจะไม่เหมือนหน้าผู้ใหญ่เนาะเวลาเขาร้องขึ้นนึงเสีย
เอาแบบไหน
บางคนก็บอกว่ามันยากนะนั่นนี่แต่ว่าสำหรับเขาผู้แต่งเออ
ได้ไหมอันนี้
แต่งให้บ่อยๆมันก็จะชินไปเอง
มัว
ค่ะได้
เอากี่ใบ
ค่ะได้
ทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาดูน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงแต่งหน้าแล้วก็น้องนีย่าเพชรบ้านแพงค่ะ
ค่ะ
แต่งหน้านะคะ
สวัสดี
เล็กน้อยค่ะเอาตาไอแตะเป็นตาหักโอ้ยคิดเห็นสมัยตะของคือกัน
สมัยตะกี้
ค่ะ
ตอนนี้ว่าแมนแล้วนะ
ทักทายกันได้นะคะ สดๆเลยค่ะตอนนี้ ลุงเสเลยอยากมากเลยสัตว์
แต่ละตัวเนาะ
แต่ลูกตื่น
ป้าบอกอยู่ว่าแคปชั่นไม่ได้เหรอไม่ได้ครับไม่ได้
หนี้เข้ามาได้เทือเด้ จังหวะอันนั้นก็ต้องไป เอาก้อนเลยเอาก้อน
ว้ายแก้วน่ารัก
วนวนวน
น้ำบักตูม
เรีย
จังคุยกันเสียงดัง
ถ่ายคลิปหน่อย
แต่อย่าง
เรียถ่ายคลิปหน่อยเรีย
โบกเศร้าบ่หนู
ไม่แก้วมันเป็น
โบกเป็นตะย่านตะยาน
แก้วมันหนา
เฮ็ดเป็นตา
ไม่ถ่ายเลย
อมเดียวนี่ไม่ได้ต้องซองอม
ของแท้
ถ่าย
มันตามันตาหน่อยวางเลยเอาไปให้น้องไปลูกไป
แม่พวงแต่งหน้าเก่งแห้งค่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
กลับมาไปกินตำร้านนั่นเด้อ
ถ่ายได้อีกเนี่ย
เออไม่เลี้ยงจะเลี้ยงกินตำดอก
แม่พอกินอะไรกินสักโบก
ไม่กิน
มื่นตาขึ้นลูกกรุณามื่นตา
ก็ไม่ให้คนแก่กินน้ำผึ้ง
งับมาแม่ลูกหนูให้แงนแม่ให้อัน
หนูถ่ายเองได้ไหมแม่หนูรู้สึกว่าคนอื่นถ่ายหนูรู้สึกไม่โอเคหนูรู้สึกแบบ
มื่นตาขึ้น
แม่พวงนะคะ แม่น้องโซเฟียนะคะ แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะ
แม่พวงแต่งหน้าเก่งแห้งค่ะ แต่งหน้าสวยมาก
อันนี้ได้ไหมอันนี้ชื่อกอบเหรอ
อันนี้มันแก้วหลอกลวงตา
มันหลอก
แถวหลอกลวง
แก้วหลงแต่
เนาะหลบ
อุ้ยหน่อยให้
เดี๋ยวยังเขายังไม่เปิดเลย
ใช่ไหม
เปิดหน้าไหมเนี่ย
รอก่อนใช่ไหม
สินอกก็จะเหมือนเมื่อวานนี้
โอ้ยแป๊บหนึ่งข้างนี้ไม่มีแรง
เพิ่นว่าคันแม่นแม่บ่มานำพากันนอนเลยได้เพิ่นว่าให้อาบน้ำเลย
นี่โอ้แม่พวงแต่งแล้วคอนเซ็ปต์หมีในเสื้อ
โทนสวยมากนะคะ
ลาบูบู
เก่ง
อืม
เก่งจังแม่พวง
คนน่ะ
แต่งหน้าแต่งให้ลูกสาวเอง
ปีนี้เป็นสาวเฮี้ยงล่ะค่ะเพชรฝรั่งหน่อยของเรา
คันไปนอนรีสอร์ทไปไหนมานอนเยอะแม่
ให้สุดจะคุ้มค่ะ
มาเลยค่ะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
เรือ
เพิ่นไร
เรือวิน
จะกลุ่มบ่อยู่เขาไปลงถ่ายได้กลุ่มแล้วค่ะ
เท่าไหร่ละได้ละมีอ่ะค่ะเริ่มแล้ว
ถ้าเริ่มโอ้ไม่ใช่ใช่ถ้าในกลุ่มนะถ้าเริ่มแล้วก็
แค่เซ็กซ่าก็จะเริ่มไล่แล้ว
เริ่มแล้วปานนี้เพราะว่าได้อ่อนนี้แล้ว
ASMR
สาม
ใส่ชุดสีอะไรคะไม่รู้ค่ะ
เอาออกก็หนูอย่าไปเกยเฮ็ดก๊อบแก็บก๊อบแก็บโอ้ยเนาะ
เริ่มปวดตีแล้วนะคะนี่
มือนี้มาปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เปิด
เปิดเปิดเปิด
ฤดูกาลสาวน้อยอีโบกเดียว
โบกเดียว
น้ำส้มแรง
น้ำส้มแรงมาก น้ำผึ้งเป็นเหตุสังเกตได้
ทีหลังอะน้ำมะตูมอย่าใส่น้ำตาลเยอะมันหวาน
ใช่
เอาไม่ดิเธอเจ้ากินน้ำบักตูมหลายเด้อแม่เอ้ยจะกินหลายเด้อมันบ่ดีเลยสำหรับท้องใส่เฮา
แม่นค่ะ
เออมันหวาน
นั่นแหละแต่งหน้าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่ะคอยในเด้อวันนี้
อยากไปแม่เด้อแป๊บนึงเอาเจ้าข่อยสิเอียงไปทางไหนเด้อเดี๋ยวนี้
ขีดขิ้นเขียนกับง่ามล่ะค่ะ
ส่งหมดแล้วเนี่ยอันบ่แห้งบ่มีแอวกันแห้งส่งอวยน้ำลูก
แง่นั่งไปนะ
นี่นะคะ เจ๊เจ้าของแซ่บปากแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เจ้าอันโอนเงินมาซื้อปลาแดกก็เจ้าว่าเอ้าคือเป็นซื้อบริษัทว่าซั่นเขาเจ้าว่ากล้าเขาเจ้าว่ากล้าญาติมันเอ้าสิซื้อน้ำเจลำพันว่าซั่นว่า ไปนี่ล่ะว่าเขาเปิดเป็นบริษัทเนาะเปิดเป็นบริษัทมันต้องคือว่าล่ะไปมันก็ต้องโอนเขาซื้อบริษัทจังซี่นะเพิ่นก็สงสัยเพิ่นสงสัยว่ายันโอนมาถือบัญชีก็เจ้าก็คิดถือ
มือหนึงขายในต่อต่อได้
มีคนถามมาบอกอยู่
900
มีคนถามมาบอกว่า ซื้อแล้วเห็นพี่น้ำฝนขายในต่อต่อสั่นว่า
นั่น
เจ้าเดียวกันไหมบอกใช่ค่ะจัดเลยก็เลยวางสิ
มือหนึงขายได้900มือเดียว
900ขวด
บอก900เงิน
อ๋อ
ขวด
เอาสุดยอดนี่แหละเนาะพูดถึง
ยูซื้อกับมาตึมเอา
ชุดใหม่
งงเลย
สีชมพูหรือขาวแม่ไม่ได้ตัดชุดใหม่นะคะ เราใส่ชุดที่เราไม่เคยใส่ขึ้นเวทีใหญ่มาค่ะแม่ เอาชุดที่มันแบบ ไม่หรูหรามากอะแม่แต่พอได้ขึ้นเวทีได้
ใส่แล้วหมาไม่เห่าเลยค่ะ
โอ้
ต้องกันรู้ล้าหมาเห่า
น้อยอย่าติงอย่าติง ดังพอดีจด
ถ้ามันรู้ลาหมา
แต่ว่าเอาเงินในต่อบ่เป็น
รู้ลาหมาเห่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้แม่
เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ไม่
เดี๋ยวมันจะขึ้นในรายได้แล้วเราค่อยเบิกเอา
มันหลายรอบแล้วได้แม่ยังบ่ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นบัญชีตาเสตาเสยังบ่
อันนั้นไป อันนี้ไปเอ็นเขาเอิ้นว่าหยังวะมันสิมีเอ็น
หลายรอบแล้วได้ยังบ่ได้เงินอยู่แม่
เยอะยัง
สวัสดี
เพราะว่าเก็บ
ลิงหน่อย
เก็บปลายทาง
ลิงหน่อยก็แต่งตัว ป๊าดผม
ไม่รู้ถึงหรือเปล่า
ผมน้องโซเฟีย
หรือเปล่าไปไหนวะเนี่ย
โอ้ผมจริง ๆ ของอีหลายาวขนาดนี้เลย นึกว่าใส่วิกแล้วก็ไอ้นี่เอา เพิ่งเห็นผมน้องจริง ๆ ผมอีหลาแหม่ผมน้องโซเฟีย
อ๋อ
ป๊าด
นี่ขนาดเล็มออกเลยนี่
เพิ่งเห็นพี่น้องเบิ่งผมอีหลาสวยมากยาวโดกบักคักนึกว่าใส่วิก เวลาขึ้นเวทีขึ้นนี่นึกว่าใส่เสริมทับเสริมเข้าไปให้ยาว
ผมจริงๆเหรอคะ
ผมจริง ๆ ซ้ำเอวซ้ำตูดผมพี่น้องค่ะผมอีหลา
น้องโซเฟียค่ะ ลูกครึ่งอะไรนะคะ
อังกฤษค่ะ
ลูกครึ่งอังกฤษ
ลูกครึ่งอังกฤษ
อันน้องลียาลูกครึ่งอะไรคะ
น้องลียา
อะไรเนี่ย
คนอะไรคนนั้นก็ ลูกครึ่งโกสุมสาร
ตะเออแต่แอะขนาดฟาด
ลูกครึ่ง
น่ารักมาก
สารคามเลยเหรอ
เหมือนจะไกลกันมากเลยโกสุมกับสารคาม
เอาเลยบอเป็กเลยบอ
รอดู
ได้ได้
ฮะ
แต่ว่าสร้างท่านใด
บ้านใดเด้อเป็นน้องนาวอยู่ยนสวัสดีค่ะ
ใจเย็น
ทำไมเสียงหัวเราะพี่โมเหมือนคนสตาร์ทรถแล้วมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
บูลลี่กันอีกแล้ว
มันเป็นแท้
เนาะ
อีหลาเข้าใจเปรียบเทียบแห้ง
รอช่างเขียนคิ้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าออกมาตอนนี้คิ้วไม่เท่ากันแม่อย่าพึ่ง
ชุดสีขาวสวยเหมือนเจ้าหญิงขอบคุณค่ะแม่แต่งหน้าให้ฝรั่งน้อยแม่นค่ะเพราะแม่นแต่งหรอมองหยุ้มเหมือนละค่ะทางหนึ่ง
เบนจะทาลิปตอนนี้แหละ ห้ามหรูหราแม่ ถ้าหรูหรา
ไม่ได้
หมาจะเห่า เอาก็ได้ยินเคยได้ยินไหมแม่หรูหราหมาเห่า เพราะถ้าหรูหราหมามันจะเห่า ถ้าเราไม่ใส่หรูหราหมาก็จะไม่เห่าเพราะหนูกลัวหมา
เชิญ
แต่หนูชอบเลี้ยงหมา
อันเซิร์นลิปมันใส่ก่อน
หมาน่ากลัว
ใส่ก่อนดูคิ้วทางโน้นก่อนนะคะดิฉันจะโฟกัสคิ้วตรงโน้นค่ะ เฮ้ยยิ้มหน่อยสิคะอ่ะบุ้ยคิ้วแม่มางามไทยวัน
สวยจริง
โอ้
เปิดร้านแล้วน่ะนะ
แม่เอาอะไรปัดคิ้วไหมอ่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
แม่วันนี้แม่อะไรสดไป
ยัง
ไหนดูสิ
ไหลเลยแม่ไหลเลยไหลไทยอ่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
เออ
ไรได้ดีอ่ะ
คนตอกคนตา
ก็เลยเลยสองมือเลยนี่
ลูกเคยเว้าเล่าซับแห้ง
แต่ยังบอกว่าย้ำตั้งโกะตั้งผมขึ้นสิได้ซื้อตั้งหน่อยไปทางง้อยหวีผมให้ลูก
โอ้
แบบว่าย้ำใส่รองเท้าขึ้นแล้ว
ค่ะ
ผมก็ยังตั้งสูงบัดนี้
ตอกเลยเก่า
โอ้ยบ่ต้องห่วง
พี่ไปซื้อ
เรือมาหาสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ใส่ชุดไม่หรูค่ะแม่ ใส่ชุดสีรุ้งค่ะ ชุดเก่านั่นแหละแม่ ใส่ชุดเก่าค่ะ แต่เป็นสีรุ้ง เราขออนุญาตติดขนตาแม่เอาขนตาน้อยใหญ่
นี่ในชุดนี้เออปวดหลัง
บอกว่าเด็กบอกว่าภูเขาบอกเนี่ยปวดหลัง
ขอทางธรรมดา
แต่งซ้ำเหมือนกับสวย
เป็นแนวไหนเนาะเป็นแนวไหนเนาะแม่ปุ๊กว่า
แม่มี่ดูน้องไปจุ่มมาเรียจุ่มมาน้องถั่วน่ารักแม่
เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ
เอ้ยหนูขอ
โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
รีวิวคิ้ว แมนค่ะรีวิวคิ้ว
ให้ช่องนันนี่ JO1 Official นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ